โอ
เฮ้
เค
นะ
นะคะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง MacMintTV เย้วันนี้เราจะมาพับอะไรมิ้น
พับจร
จรวดกระดาษที่ร่อนไกลเกือบที่สุดในโลกนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะก็
วด
รุ่นนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่ารุ่นเนี้ยมันร่อนไกล แปดสิบฟุต ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมซึ่ง แปดสิบฟุต เท่ากับประมาณยี่สิบเมตร นะท่านผู้ชมซึ่งก็ แต่ว่าคือมันไกลมากแล้วคือพื้นที่ตรงนั้นนะมีแค่สามเมตรเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้มันชนกำแพงเลยมาดูกันว่ามันจะเป็นไงจะบอกเลยว่าพับง่ายมากสองนาทีก็เสร็จมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามามิ้น ขั้นตอนแรกเลยนะเราจะต้องพับครึ่งอ่ามิ้น
รีดกับพื้นให้มันเรียบเรียบเลย
อ่ะเราจะ ย้ายมาอยู่ที่พื้นนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันโซฟา
มันจะได้ปลาได้ไก่
อ่ะ
นี่ดูเรียบกริบเลย
อ่ะโอเคต่อไปเราก็เปิดกระดาษออกมา อ่ะเราถ่ายบนพื้นดีกว่ามิ้นอย่ายกกระดาษเดี๋ยวยกกระดาษ ถ่ายถ่ายที่พื้นถ่ายที่พื้นเดี๋ยวแพนกล้องไปโดน โอเคต่อไปเราก็จะพับสามเหลี่ยมทั้งสองด้านนะ โอเคเสร็จแล้ว
นี่ เนียบมาก
เดี๋ยวนะมิ้นพับอันนี้ด้วยเสร็จแล้วมิ้นก็ จะ พับสามเหลี่ยมอีกก็คือเขาเรียกอะไรนะพับทับเข้าไปอีกรอบนึง เออ
เนียบเนียบเลย ได้แล้ว
อ่ะโอเคต่อไป
ทำมุม
เราก็จะพับครึ่ง ครึ่ง พับครึ่งให้เรียบ
ทำหัวให้เนียบ
ให้มุมมันพับครึ่ง แต่ว่าถ้ามิ้นไปยุ่งกับอันนี้เยอะ อ่ะโอเค นี่คือพับครึ่งให้ตรงรอยอันนั้นเลยนะ ที่เราต้องพับครึ่งตอนแรกเพราะว่าเนี่ยเราจะได้พับให้มันตรงรอยนะต่อไปพับปีกพับปีก มามาท่านผู้ชมเฮ้ยนี่มันสามนาทีเสร็จ สามสี่นาทีเสร็จแล้วเนี่ยไม่ถึงห้านาที อ๋ออ๋อ
ทำหัวให้มันแหลมๆ
โอ้โห มาเรามาลอง ดูเออ
แล้วก็กางปีกเล
โอเค
ย
เราลองโยนเลยดีกว่าว่ามันจะยี่สิบเมตรจริงไหมนะที่แต่ที่มีแค่สามเมตร ดูดูกันแค่มาดูกันว่ามันจะชนกำแพงไหม
โน่นมีจรวดมันคิดเองมาแล้ว
คัดคัดคัด อ่ะเดี๋ยวมาตั้งหัวกล้องไว้ที่อันนั้นนะฮะ ท่านผู้ชมก็ อ้าวหนึ่ง สองสามโยนอุ้ย
อุ้ยชน
ชนนะดูดิดูดิแล้วก็อันนี้ก็คือจรวดที่มี เอ่อที่ร่อนไกลที่สุดในโลกจะบอกเลยว่ามันเนี่ยอยู่ที่ประตูตรงนี้ ท่านผู้ชมก็เป็นไงอย่าร่อนไกลไหมก็อย่าลืมกดวันนี้เร็ว อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกึ้งกิ้งกึ้งกิ้งด้วยนะฮะ
แล้วก็ ด้วยนะฮะ
บาย
บายบาย